การแสดงที่มีชื่อว่า Amazing กาญจนบุรีเทิดไทย องค์ภูมิพลสดุดีองค์มหาราชันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ปรบมือต้อนรับโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านบ่อนะคะ จากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วกัน สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกรวิรยศสอบสวนชื่อเล่นว่าน้องโอโซนครับมาจากโรงเรียนเทศบาล3บ้านบ่อขอเสียงปรบมือดังๆให้ผมหน่อยครับ เมืองขุนแผนแคว้นโบราณดาเจดีมณีเมืองกาญสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตกมรดกโลกทุ่งใหญ่นเรศวร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประตูดินแดนแห่งตะวันตกดินแดนแห่งความมีน้ำใจสว่างไสวด้วยพระธรรมน้อมนำประเพณีอันสวยสดงดงามน้ำตกสุสานภูเขาแหล่งปลายี่ส่งนับร้อยเพิ่มพูนความงดงามสมญานามกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุด Amazing กาญจนบุรีเทิดไทยองค์ภูมิสดุดีองค์มหาราชัน รับชมการแสดงได้แล้วครับผม
เมืองขุนแผน แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์มณีเมืองกาญสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่ น้ำตก มรดกโลก ทุ่งใหญ่นเรศวร คำขวัญของจังหวัดกาญจนบุรี เป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจยิ่งนัก ที่ได้อยู่ภายใต้จังหวัดกาญจนบุรี ดินแดนแห่งอารยธรรม และธรรมชาติสวยสดใส ขอเชิญทุกๆท่าน รับชมการแสดงจากน้องๆโรงเรียนเทศบาล3บ้านบ่อ ในชุดการแสดง Amazing กาญจนบุรี เทิดไทยองค์ภูมิ สดุดี องค์มหาราชัน
แคว้นโบราณเจดีย์มณี เมืองกา สะพานข้าม แม่น้ำแคว แหล่งแร่ น้ำตก ไม่ไปก็ไม่รู้ไม่ดูก็ไม่เห็นไม่ร้องก็ไม่เป็นไม่เป็นรักเพลงเย้ย Amazing เมืองกาญ มหัศจรรย์จริงเออ มาเถอะพ่อมาละมาเล่นพาดผ้ากันเอ่ยพาดแล้วก็ไปซิ่งและชม Amazing เมืองกาญเอ่ยชมธรรมชาติและที่แปลกประหลาดตาเอ่ยวัตถุโบราณและตำนานประวัติศาสตร์เอ่ยวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีเอ่ยท่องเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เชิญท่านไปเมืองกาญเอ่ยชาวโลกต่างลาก็ยังเมื่อเที่ยวเอ่ยของกินของฝากก็มีมากมายเอ่ยสรุปเรื่องเมืองกาญมหัศจรรย์จริงเอ่ย พี่เอ่ยน้องเอ่ยเพื่อนเอ่ย ไม่ไปก็ไม่รู้ ไม่ดูก็ไม่เห็น ไม่ร้องก็ไม่เป็น ไม่เป็นหรอกเพลงเอ่ย Amazing เมืองกาญ อ้าง อ้าง มหัศจรรย์จริงเออ ไม่ไปก็ไม่รู้ ไม่ดูก็ไม่เห็น ไม่ร้องก็ไม่เป็น ไม่เป็นรักเพลงเอ่ย Amazing เมืองกาญ อ้าง อ้าง มหัศจรรย์จริงอ้าง ไม่ไปก็ไม่รู้ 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 ไม่ไปก็ไม่รู้
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ้วพาน
ในหลวง ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
ฉันจะไม่ลืม ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับนะคะน้องๆจากโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านบ่อนะคะจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โอ้โห สุดยอด
โอ้โห
อลังการมากๆลูกเดินหน้า29ครับ
ค่ะ
เดินหน้ามา 29 ครับเดินขึ้นไปข้างหน้า29ครับ
เดินขึ้นไปข้างหน้าเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวรับฟังคุณครูให้กำลังใจและชื่นชมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ เรียนเชิญอาจารย์ชวลิตค่ะ
เชิญครับ
ครับขอบคุณครับนะนี่ก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะลูกที่แสดงได้อย่างเต็มที่เลยนะผู้แสดงทั้งหมดทุกคนที่ปรากฏบนเวทีนะครับทุกช็อตนะทุกพื้นที่นักเรียนแสดงได้เต็มที่นะในเพลงของหนูนะลูกนะแสดงออกมาได้อย่างงดงามนะแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณครูจะแนะนำให้คุณครูนะฮะนำไปปรับนะลูกนะไปนั่นอุปกรณ์บางอย่างที่คุณครูนำออกมาใช้เช่นงอบอ่ะถือมาแต่ไม่ได้ใช้อะไรเลยวิ่งออกมาแล้วก็เอาไปเก็บนะควรจะประกอบอยู่ในท่าเต้นหรือท่าอะไรบ้างนะลูกนะไม่ใช่เอาออกมาแล้วก็เอาเข้าไปเก็บถือมาเฉยๆนะลูกนะควรจะมีบ้างนะรูปแบบแถวยังไม่ค่อยหลากหลายนะลูกสำหรับการแสดงชุดนี้นะลูกนะท่าเต้นนะท่าเต้นท่าอะไร ซ้ำนะซ้ำรูปแบบเดิมๆมากนะครับคุณครูควรไปคิดว่าในแต่ละช่วงแต่ละเพลงความหมายอย่างนี้เราควรจะนำท่าเต้นอย่างไรที่จะนำมาใช้ประกอบในการแสดงนะลูกนะคงควรจะไปเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้การแสดงครั้งต่อไปเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นนะครับโดยเฉพาะในลักษณะที่ ช็อตนั้นดีนะฮะที่นำในเรื่องของกษัตริย์รัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10แต่ท่านนำออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะนำมาแค่โชว์แต่จะมีความหมายของเพลงในช่วงหลังที่บอกในหลวงของแผ่นดินน่ะควรจะนำภาพอันนั้นน่ะมาเป็นอุปกรณ์ประกอบได้เลยออกแบบท่าเต้นนะมาไว้ใช้ในตอนนั้นน่ะจะสมบูรณ์ดีด้วยนะครูมองดูนะครับส่วนภาพรวมทั่วๆไปนะนักเรียนแสดงได้ดีมากนะชุดสวยมากเหมาะสมกับการแสดงของเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ชวลิตด้วยนะคะ
น้องๆแสดงได้ดีมากนะครับเรียนเชิญอาจารย์วันพินีครับ
ค่ะ
ค่ะก็ ในภาพรวมก็คือเป็นการเล่าเรื่องเมืองกาญนะคะ ก็ดีแต่เรื่องของ การใช้พื้นที่บนเวทีก็ขอให้ระวังเรื่องของการต่อเวทีที่เป็น step เนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยก็ จะ ต้องคอยระวังนะคะ การขึ้นไปเดี๋ยวก็ต้องวิ่งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวก็วิ่งขึ้นไปอีกแล้ว มันก็เลยทำให้รูปแบบของแถวเนี่ยก็จะซ้ำก็คือจะอาศัยตรงนั้นแต่เพียงแต่มองว่าครูที่คิดเนี่ยคงอยากจะให้มีความเด่น แล้วก็มี step ของความสูงต่ำนะคะ แต่มันก็เป็นอุปสรรคของการแสดงส่วนหนึ่งด้วย มันก็เลยแบบว่าทำให้ดูแล้วมันต้องคอยระวังกับการขึ้นลงอะค่ะ มันจะดูขัดขัดนิดนึงนะคะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรจะชวลิตพูดไปเยอะแล้วค่ะค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์วันพินีครับ
ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญอาจารย์วรวิทย์เลยค่ะ
ครับผมก็น้องๆทุกคนก็แสดงได้ดีนะครับ มีความเต็มที่แล้วก็มีความน่ารักในแบบของตัวเองนะครับ การแสดง ของชุดนี้นะครับ ก็เห็นความแตกต่างในแต่ละ part อย่างชัดเจนนะครับ เห็นว่าแต่ละช่วงเนี่ยต้องการนำเสนอต้องการสื่ออะไรค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การประกอบการแสดงต่างๆเนี่ยมีความหลากหลายน่าสนใจนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ควรเพิ่มคืออาจจะเพิ่มลูกเล่นกับพวกอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับ ให้อยู่ในท่าหรือว่าใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบ ใส่ท่าเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในแต่ละช่วงในแต่ละ part นะถ้าเกิดเพิ่มท่าเต้นหรือท่ารำให้มันมีความหลากหลายมาก แล้วก็เพิ่มความพร้อมเพรียงอีกนิดนึงนะครับ มันจะทำให้การแสดงมีความน่าสนใจมากขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์วรวิทย์ด้วยนะคะ
ครับอ้าวเด็กๆครับขอบคุณคุณครูทั้ง3ท่านหน่อย1 2 3
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนเทศบาล3บ้านบ่อกาญจนบุร
ขอบคุณ
ี